2-3 วันที่ผ่านมานี้ได้มีเหตุการณ์ที่น่าเศร้าเกิดขึ้นในประเทศไทยของเรานะครับซึ่งมันทำให้การเล่นเกมนั้นรู้สึกไม่สนุกเลยนะครับแต่ก็โอเคขึ้นละ นะครับผมก็ขออนุญาตใช้ช่องทางนี้ในการแสดงความเสียใจและไว้อาลัยให้กับผู้สูญเสียทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ โอเคนะครับก็สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับสู่ Garena Delta Force นะครับผมในคลิปนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของซีรีส์เขาดาวนับเวลาจนกว่าจะถึงวันเลือกตั้งในวันที่ 8 กุมภาพันธ์ที่ใกล้จะถึงนี้นะครับ นับ วันที่คลิปนี้ลงก็อีก 23 วันเท่านั้นนะครับคงต้องย้ำอีกสักหน่อยนะครับว่าต้องเลือกพรรคประชาชนส้ม2ใบการเห็นชอบประชามติเท่านั้นนะครับย้ำว่าเท่านั้นนะครับเพื่อแก้ไขรัฐธรรมนูญแก้ไขกฎหมายที่สุดแสนจะเอาผิดกับใครไม่ได้เลยนะครับ แล้วเราจะลากคอพวกทุจริตคอร์รัปชันทุนสีเทาออกมากันให้หมดเลยนะครับ โอเคก็ นะเหตุการณ์ต่างๆมันก็น่าเศร้าแต่ชีวิตเราก็ยังต้องเดินต่อไปนะครับผมก็ขอขอบคุณทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมในคลิปนี้แล้วก็กด subscribe กดไลค์กดติดตามให้เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ถ้าใครยังไม่ได้กดก็อย่าลืมช่วย support กันสักนิดนึงนะครับผม โอเคนะ ขอบคุณมากๆนะครับ เอาละมาเราดูดิว่าเราจะได้ด่านไหนหรือจะเข้าไปกลางเกม วันนี้ก็มาเป็นหมอนะครับ เรามาเป็นหมอสายฮิวสักนิดนึง แต่ส่วนมากก็จะจิ้มเข็มตัวเอง <laughs> ชาวบ้านไม่ได้จิ้มหรอกจิ้มตัวเองนั่นแหละ โอ้ย Starfed อ่านว่ายังไง ใครรู้ช่วยบอกที นะครับ ก็อนาคตนะครับไม่มีใครรู้ว่าเราจะตายกันเมื่อไหร่นะครับแต่การที่ต้องมาสูญเสียกับอุบัติเหตุมันเป็นอะไรที่มันเร็วเกินกว่าที่เราจะรับกันได้นะครับ แล้วยิ่งน่าคับแค้นใจเข้าไปอีกเพราะว่าอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นล้วนแล้วแต่เชื่อมโยงไปกับการทุจริตคอร์รัปชันของคนในของพวก แย่ๆในการเมืองจะว่าการเมืองเราจะเหมารวมก็ไม่ได้นะ แล้วก็ยิ่งเป็นบริษัทที่เกิดปัญหาเป็นบริษัทเดิมๆนะครับ ที่เคยทำตึกสตง.ถล่มนะครับซึ่งในกฎหมายรัฐธรรมนูญ 60 คือ ไม่มีใครผิดเลยนะ แปลกไหม ทั้งที่เอกสารทุกอย่างชี้ว่าการทุจริตมันชัดเจนนะครับผม โอเคนะเพราะฉะนั้นแล้ววันที่ 8 กุมภาพันธ์อย่าขี้เกียจนะครับ อย่าเบื่อการเมือง เพราะว่าสักวันอาจจะเป็นตัวคุณเองก็ได้ นะครับที่จะกลายเป็นผู้สูญเสียคนหนึ่ง เพื่อนเราก็แหวนเกิน K417 นะครับก็เป็นปืนสายหมอที่ค่อนข้างดีระดับหนึ่ง โอเคสเปรย์ไปก่อนหวังว่าจะโดนสักตัวหนึ่ง มีคนดักตรงนั้นเพียบเลยว่ะ แป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวช่วย มาลุกขึ้นมา โอเคช่วยไม่ทันช่วยไม่ทัน แป๊บนึง อูโดนสักตัวไหมเนี่ย60 นัด นิ่งว่ะเป็นไรเรากระสุนเราเพียบ กระสุนเราเยอะครับ ไม่ได้เลยว่ะ อุ๊ยอุ๊ยโห แล้วไอ้คนเมื่อกี้ออกไปไม่โดนยิง
You're doing my head in.
คนออกไปเมื่อกี้ไม่โดนยิงไอเราออกแล้วโดน ไอไม่เอ่ยอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยโอ้โหไม่น่าเลย เราจะไม่อันนี้เพื่อนละ เราจะไม่โปรเพื่อน <laughs> เราจะไม่โปรเพื่อนละ
Get some shade.
โอเคลุกมา
You've looked better, mate.
มีรูก็อัดเข้าไปครับผม หลบก่อนหลบก่อนหลบก่อนแป๊บนึง เดี๋ยวช่วย
You're lucky to have me.
เยี่ยม กำลังไปครับกำลังไปกำลังไป แป๊บนึงแป๊บนึง นอนรอสักครู่นอนรอสักครู่
Try not to get yourself hurt, all right?
โอเค ตรงนี้มีรูยิงตรงนี้มีรูยิง ไม่มีว่ะ ไม่โผล่ว่ะโผล่ไหม โผล่ทำไมไม่โดนวะโดนอยู่ โอ้ไม่ตายไม่ตายสักคนแป๊บนึง เดี๋ยวรอเพื่อนเข้ารอเพื่อนเข้าโอเคเพื่อนพอเข้าได้อยู่ โอ้โหยิงใครไม่โดนเลยวะ ไปไหนกันหมดวะเนี่ย โอ้ยโผล่มาพอดีช่วยไม่ได้นะครับ โอ้ยเพื่อนเข้าไม่ได้อ่ะเราต้องอัน นี้
Bullet, you'll be fine.
อุ๊ยแป๊บนึง โอเค ปาควันไป โอเคเพื่อนลุกบอล เดี๋ยวช่วยให้ ที่ตายอ่ะโดนขา หูตายกันเรียบเลยว่ะ แป๊บนึงนะกำลังไปช่วยกำลังไปช่วยขอคานแป๊บขอคานแป๊บ
Bullet, you'll be fine.
อุ้ย แป๊บนึงไม่ได้ไม่ได้หัวโผล่หัวโผล่ ฉีดยาตัวเองก่อนนะ แป๊บนึง เพื่อนพี่มาแล้ว อยากช่วยนะแต่เข้าไม่ได้
Take some cover!
โอเคไว้ก่อนไว้ก่อน ถ้าพวกแกยิงเก่งเราจะไม่ว่าเลย ดูดิ <laughs> ปล่อยให้หมอยิงตั้ง8ตัว เอามา เออน่ะรู้แล้ว
Better, mate.
ช่วยเลยช่วยอยู่ช่วยอยู่ ไม่ได้ว่ะ เข้าไม่ถึง แตก อย่าโผล่มาครับส่องอยู่ส่องอยู่ ส่องอยู่มันจะเป็นเช่นนี้ เออ หวังว่า ช่วยช่วยช่วยเพื่อนแป๊บนึงเอาช่วยแล้วครับ มาลุกมา โอเคไหวไหวไหว รูนี้มันน่าจะวิ่งมาสักคนสองคนแล้ววะโอ้โหอุตส่าห์ <laughs> ลูน่าอุตส่าห์สแกนให้แต่เราเข้าไม่ถึง ทำอะไรอยู่ครับ โอ้โหแวบไปแวบ <laughs> แวบไปแวบมายิงไม่ได้ ว่า ตัวเมื่อกี้ทำไมเรายิงมันไม่โดนวะสงสัยอยู่หลังกล่อง เอ้า นึกว่าเพื่อนกัน
You've looked better, mate.
มาลุกมาเอาแต้ม <laughs> ขอแต้มสักหน่อยนะ โอเคถือว่าแบบกลางๆ แต่ตอนนี้แหละเราจะเข้าได้ถึงจุดไหม เพราะว่าดูจากเพื่อนเราน่าจะเป็นแบบเข้าแบบตรงๆตายกันเป็นฝูง เอ้าสโมกไป อุ๊ยชิบหาย
Do something while it lasts.
โอ้กำลังจะตั้งใจสโมกสเปรย์ไปน่าอยู่แถวเนี้ย <laughs> สเปรย์ไปก่อนนะ เอาควันไป มาลุกมา
Get yourself out, all right?
โดนยิงตายแน่จังหวะนี้นั่นไง อุ้ยเนี่ยทำไม มันทะลุควันวะ เอาเหรอ ทะลุควันมาเหรอครับ เราก็ว่าเราสโมกปิดไปแล้วนะ เช็คครับเช็คเช็ค เช็ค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  เช็คจ้าเช็คจ้า แหกแตกไปดีครับผมเอาควันไปก่อนนะ ขอกระสุนพร้อมก่อนนะจ๊ะ อุ๊ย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 อย่าสเปรย์มั่วครับอย่าสเปรย์มั่วสเปรย์มั่วมีโดน เฮ้ยโอ้โห ไม่เห็นไงกล่องบังโคตรอะไรจังหวะโบ๊ะบะ ไม่จังหวะแบบซิทคอมอย่างนี้ เออ ไอ้บ้า โคตรแบบกล่อง <laughs> กระสุนบังตัวเต็มเต็ม มองไม่เห็นเฉย โอ้โหจังหวะตลก ตลกรับประทาน มาลุกมาครับ โอเคมีก็สโมกไปดีครับ ไป ขอเตรียมกระสุนแป๊บนึงนะ โอเคเดี๋ยวเฮียจะชุบแป๊บนึง ไม่ได้ไงไม่ได้ ไปครับมีควันก็สาดไป มีควันก็สาดไป ลุกมาอย่าขี้เกียจ ไม่มีรางวัลของคนขี้เกียจครับ แป๊บนึง ลุกมาโดนไฟเผาอีก โอเคครับอย่า Hero Never Die ตื่นมาเดี๋ยวนี้ ชิบหายละ อุ้ยขาง แป๊บนึง โดนซอยโดนซอยแป๊บนึง โอ้โหโดนข้างเหรอ เราตีข้างไม่แตกครับโอเคมีหนูลอดท่อไปแล้ว เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมทีมเราเป็นหนู หนูรอดไป หนึ่งทีมหนึ่งทีม เดี๋ยวเราดึงตรงนี้ให้แป๊บนึงนะ
You'll be fine.
ชิบหายละ อุ๊ย เอื้อขอก่อนนะ ไม่มีใครเสริมไม่มีทัพเสริมเลยครับ อยู่คนเดียวโดดๆวิ่งมากันเป็นฝูงยิงไม่ทันดีครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ย จังหวะเกิดได้ ดีจัด โดนส่องพอดีเลย เดี๋ยวเรามีจุดเกิดอีกไหมนี่ไงเรามีจุดเกิด โอเค B2 อุ้ยขอบคุณนะเพื่อน อย่างดีอย่างดีอุ้ยชิบหาย <laughs> ออกควันมา ไอเราก็ลืมไปว่าเราเป็นฝ่ายบุก บ้า บางที เราก็นะครับ หลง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 ลืมลืมมั่งอะไรมั่ง โอเค
Laying smoke screen!
โอเคจะชุบให้
I'm here for you!
เยี่ยมยิงไปเลย ต้องโดนสักตัวแล้ววะ เอื้อ อุ้ยชิบหาย
That was close!
กูยิงมั่วยิงมั่ว ควันไปก่อนควันไปก่อนนะ ชิบหายละทันไหมเนี่ย ปืนพกทันไหมโอ้ย ใส่กันนัวใส่กันยับ จะเปลี่ยนกระสุน ปืน K416 ไม่ทัน ยังมาช่วยแล้วครับยังมาช่วยแล้วครับ โอเค หมอหนามหมอหนามหมอหนาม เอื้อโดนอะไรอีกละ โอ้ด้านข้าง เปลือยๆเลย โดนแบบเปลือยๆโอเคเอาควันไปก่อนนะ เอื้อ หน้ามืดพอดีเลยตัวเดิมเลย <laughs> ตัวเดิมเลยเนี่ย ไหนเอ่ยโอเคตรงนี้ อุ๊ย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 โอ้โหเจ๊ ยิงโหดกระโดดยิงหันหน้ามาใส่เราพอดี โอเคลุกมา ไม่มีนะไม่มีนะข้างบนล่ะ เรียบร้อยตาย3หัวแตก อย่าหลบสิครับ <laughs> ไปยิงคนแล้วบอกอย่าหลบ โอเคนะตรงนี้น่าจะไม่ค่อยเอาอะไรมองไม่เห็นว่ะโอ้โหแรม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 อ้ว โดนตัวนี้อีกแล้ว <laughs> คนเทพมักจะยิงซ้ำๆบ่อยๆ ชิบหายละ แป๊บนึงนะครับแป๊บนึงนะ อุ้ยทำไมไม่โดนวะขอนี่ก่อนนี่ก่อนเอาควันไปก่อนนะควันไปก่อนนะ ไม่ควันหมดละ <laughs> ให้ตาย โอ้ยมันเยอะไปอ่ะเราจะเปลี่ยนกระสุนไม่ทันยิงไม่ทัน ทีมเรามัน กาจ๊อกขนาดนั้นเลยเหรอครับ
Try not to get yourself hurt, all right?
เอาปาควันไป อุ๊ยมีคนยิงลงล่อนรูมา ลุกมาเดี๋ยวนี้ โอเคนะ จะเอาใครวะ <laughs> ก่อนนะ มันโอ้ย โอ้ยจะซวยไปไหนวะเนี่ย แล้วโดนอะไรเนี่ย โดน MK4 ช่วงนี้มีแต่คนเล่นหมอ
Try not to get yourself hurt, all right?
มาลุก มา ช่วยกัน ไหวไหมเนี่ย ไม่น่าไหวอ่ะเหลือ ร้อยกว่าชีวิต
Doctor is here.
เอื้อ ขอแป๊บขอแป๊บขอแป๊บเอา โอ้โห
Splendid! Hurry up!
คือแบบ กะไม่ให้ ทำอะไรกันเลยเหรอ เจ๊มาไม่ถูกเวลา มาตอนสเปรย์กระสุนหมดพอดีครับ ช่วยไหม มีช่วยไหม โอเคขอบคุณแต่ช่วยไม่ไหว <laughs> ช่วยไม่ไหว งานยากครับ อุ๊ยแป๊บนึง แสบ แสบ ขอเปลี่ยนกระสุนก่อน มามุมเช็ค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  มีใครอยู่ก็เปไปเลย โอ้ยครับจังหวะนี้ <laughs> จังหวะนี้ไม่อันนี้แล้ว จังหวะนี้เอาคิวอย่างเดียว มันบุกไม่เข้าแล้วล่ะ ไหนวะโอ้โหยิงไม่โดนเฉย ระเบิดตุ้มตูดแอะตูดแหก ลอง อันนี้สุดท้าย <laughs> ลอง50ชีวิตสุดท้ายในการ
Doctor is here.
โอ้ทีมเรามันก็ขยะเปียกเกิน <laughs>
Thanks, mate. You're lucky to have me.
ไม่น่าครับไม่น่าไหวเหลือ50ชีวิตแล้วเนี่ย เอ้าโอ้โหรีบเกิด เกือบจะถึงแล้วเนี่ยโอ้โหอีก43ชีวิตไม่น่ามีอันนี้หรอก ไม่น่ามีอนาคต โอเคครับไปเถอะ อนาคตไม่เหลือแล้วล่ะ เราวิ่งไปที่20กว่าชีวิตมันไม่เพียงพอที่จะยึดได้2อันนี้นะ ครับแต่ก็นะวิ่งเล่นสำรวจ อาจจะมีต่อเวลาสำคัญ อุ๊ย จ๊ะเอ๋ ตายซะ ให้หมด เรียบร้อย <laughs> ไม่ไหวครับ เพื่อนเรา ร่วงเป็นใบไม้ เป็นขยะรอวันเผาอย่างเดียว แต่ทีมตรงข้ามก็ยิงได้ไม่เยอะนะครับยิงได้แต่ว่าเขากันได้แบบอยู่หมัดเลย แต่ทีมเรากระหน่ำ <laughs> กระหน่ำ summer sale ก็ยังเอาไม่อยู่นะครับผมโอเคนะครับผมก็ใครที่ดูมาจนถึงตอนนี้อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดติดตามให้ผมสักหน่อยนะครับผมขอบคุณที่เสียสละเวลาอันมีค่าของทุกคนเข้ามารับชมในคลิปนี้นะครับผมโอเคเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม see you again next time แล้วเจอกันวันที่ 8 วันเลือกตั้งนะครับผม โอเคสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ See you again next time.